บรรยากาศตอนนี้นะคะทุกคนแดดร้อนมากมายนะคะ ให้ดูแบบยาวๆนะคะ ทุกคนร้อนมากเลยวันนี้นะคะ บรรยากาศสดๆพี่น้องนะคะ ตอนนี้นะคะ ฝนบตก2 มื้อแล้วจ้าพี่น้องจ้ารายงานสภาพอากาศไปด้วยเลยนะคะทุกคน สาวเดือนมาบางรัก เกาะสมุยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้นะคะ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะคะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมง 20 นาทีตอนนี้พี่น้องฝนก็ตก2 มื้อแล้วจ้าร้อนมากเลยนะคะ บรรยากาศนี่คือการจราจรของเขตบางรักเกาะสมุยพี่น้องจ้านะตามถนน หนทางตอนนี้นะพี่น้องนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแบบสดๆนะคะพี่น้องนี่คือตลาดบางรักนะจ๊ะ ค่ะกับสาวเดือนก็สิได้แวะตลาดแล้วพี่น้องนะคะ สาวเดือนเป็นตลาดประจำของสาวเดือนมาซื้อกับข้าวพี่น้องนะจ๊ะ ของสดๆพี่น้องนะคะผักก็มีแต่ผักงามๆสวยสดเนาะพี่น้องเนาะที่สาวเดือนลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้เป็นวัดพระใหญ่ของ เกาะสมุยนักท่องเที่ยวมา ชมมาเที่ยวหลายพี่น้องจะวัด พระใหญ่นี่ นะคะ สาวเดือนบ่มีโอกาสพา พี่พาน้องไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้โอกาสหลังโอกาส หน้าเนาะพี่น้องนะ บ่ผิดบ่ถูกพี่น้องนะจ๊ะ ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องจ้ะ ถ่ายตามถนนบรรยากาศสดๆนะคะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นทางวัดเข้า อันนี้ก็จะเป็นทางวัด วัดนี้โอ้สาวเดือนบ่ได้พาพี่พาน้องมาเที่ยว วัดนี้สวยงามคือกันพี่น้องนะจ๊ะ อันนี้ก็ขึ้นชื่อคือกันของสมุยนะพี่น้องนะ เป็นวัดที่ขึ้นชื่อของสมุยเหมือนกันนะคะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะ เอาไว้โอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะ นะจ๊ะ สาวเดือน ขอลาพี่ลาน้องไปในคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะพบกับคลิปต่อไปนะจ๊ะพี่น้องจ้ะสวัสดีค่ะ